อ่ะโอเคครับ คราวนี้เราก็จะมา test สักเพลงหนึ่งแล้วกันกับไอ้ที่โมคอส ซี เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ตัวที่มันเป็น เขาเพิ่งจะมาใหม่มั้ง อ่ะไปลองดูสักนิดหนึ่ง อ่ะไอตัว ซี เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ตัวใหม่ ลิ้นสองหน้ากำลังมาแรง มายังอ่ะเพลงอ่ะ อ่ะเปิดเจ้าของรถเปิด
มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา กลุ่มชาวนาก็เลิกจากนา คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้าน ท้ายสุดนั้นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้น รักปานจะกลืน สองเราเดินเคียงคู่สุขสันต์
อ่ะอันนี้คือลองให้ดูก่อน ไอ้ทีแรกอะที่มันมาปุ๊บ volume ตัวเนี้ยปรับไม่ได้เลย ตอนเนี้ยก็ลองดูว่าปรับได้ไหม
เป็นบางโอ
อ่ะ ถ้าอ่ะเดี๋ยวปิดเสียงทุกอย่างดูลองปรับเนี่ยแหลม เห็นนะเสียงจะเล็กแล้วก็ละเอียดขึ้น อ่าถ้าปรับเข้ามาปุ๊บจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อ่ะ อันนี้ก็ไปแต่ละเอียดลง เป็นเม็ดละเอียด อ่ะโอเค ไปลองกลาง อันนี้ลองกลาง เหมือนกัน อ่ะเร่งวอลลุ่มกลางขึ้น
ว่าต้องจ
อ่ะ
รจากฉัน
ของเดิมไม่สามารถปรับพวกตรงเนี้ย มันปรับได้เหมือนกัน แต่มันความรู้สึกแบบ ฮะ อะไรนะ อ่ะ อันนี้ลองดู เนี่ย อันนี้คือปรับไปปุ๊บเสียงจะ อ่า ไปออกติดแหลม อันนี้ไปก็จะออกติดแหลม อันนี้ก็จะติดโลขึ้นมา
จนกว่าเธอนั้นจะมาเยี่ยมบ้าน ฉันคอยเธอนานแสนนานไม่เห็นเธอนั้นผ่านมา อีกเลย
นะเราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราโมแล้วทำการโมแล้วอ่ะมันปรับได้เยอะขึ้นเพราะเราเข้าใจจุดการทำงานกับของความถี่ของมันเพื่อจะให้ลงตัวแล้วเราเซต พวกเนี้ยเอาถามว่าถ้าเอาไปจับพวก อาร์ ที เอ ตามกราฟที่ว่าเป็นแฟลตหรือ ความสมจริงอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้พูดเลยว่ามันไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราเป็นของเล่นและความชอบมันปรับได้ความความชอบตามดังใจอ่ะ
ข่าวเธอนั้นหายไป ก็กระจา
มันฟังได้ดีขึ้น
ยคนเขา
อ่ะไปฟังย่านโล ถ้าฟังไม่ออกก็ไปใส่หูฟังหรือไม่ก็ไปเปิดเอ่ออะไรก็ได้ดังๆเอาเปิดเอาแล้วกัน ตอนนี้จะปรับปรับคือพวกนี้จะปรับได้หมดเลย อ่ะเปิดเบาๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเผื่อเสียงคนพากย์จะน้อย เนี่ยอันนี้ลองฟังดูนะ เอาเพลงจบ เดี๋ยวขออีกเพลงหน่อยดีเจ ไม่รู้อันนี้มันเป็นเพลงแกรมมี่หรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะโดนลิขสิทธิ์ เดี๋ยวขอสักกระเบื้องสองกระเบื้องแล้วกัน แป๊บหนึ่งดีเจกำลังเลือกเพลงอยู่ เพลงซาวก็ได้มั่งหรือ เนี่ยถ้าปรับปรับมาทางขวาปุ๊บอ่าจะเป็นเนื้อเป็นก้อนแข็งแบบ เขาเรียกว่าแข็งก็ได้อะ ถ้าปรับไปทางนี้ปุ๊บก็จะเป็นเบสลูกใหญ่ขึ้นที่คางมีหาง โอเคดูก็ตามนี้แหละมันจะได้อยู่เดี๋ยวไหนขอดูไส้หน่อยสิ ดีเจดีเจฟักไส้มาโชว์หน่อยสิ อ่ะโอเค ไอตัวนี้เป็นตัวที่โมไป อันนี้เป็นทีมงานของทางร้านอ่ะจากต่อจากคลิปที่แล้วอีกนิดนึง ตรงนี้ R I R I ที่ ไอ ซี ชุดที่เราโมไปอ่ะมันจะมี R อยู่เห็นนะข้างๆ ไอ ซี อ่ะตัดทิ้งแม่งไปเลย เกะกะ ใส่แล้วรำคาญตัดทิ้งไว้ให้หมดสามเสียงจบ แค่นั้นแหละอ้าว ยัดได้โอเคคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ